อันนี้คือผลลัพธ์ที่ผมใช้เทคนิคนี้ด้วยตัวเองนะครับ ดูรูปซ้ายมือนะครับ รูปซ้ายมือคือผมเป็นคนที่ผอมลงพุง อดอาหารยังไง ลดด้วยวิธีอะไรก็ตาม ไม่เคยออกกำลังกายด้วย ผมออกกำลังกายต่อเนื่องเลย ไม่เคยได้เห็นหุ่นที่ดีแบบรูปนี้เลยนะ รูปขวามือคือรูปที่ผมเข้าโปรแกรม รูปที่ผมใช้เทคนิคที่ผมจะมาสอนวันนี้แหละ คุณคนละเรื่องกันเลยปะออกกำลังกายเนี่ยคือผมเป็นคนที่ออกกำลังกายเท่าเดิมตลอดนะโอเคไหมเออออกอยู่เหมือนเดิมตลอดนะเรื่อยๆนะสัปดาห์ละ สามสี่ วัน แต่ไม่ไม่ต้องห่วงนะโปรแกรมนี้คุณไม่ออกกำลังกายก็ลดได้ และผมมีเคสของหลายหลายคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักได้เหมือนกันโอเคไหมครับเนาะการออกกำลังกายเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้เหมือนกันว่าดีไม่ดีควรออกหรือไม่ควรออก อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะครับดูหน้าผมหน้าใสขึ้นนะอะดูหน้าเนี่ยในกล้องเห็นไหม หน้าใสขึ้นนะ ดูมีออร่าขึ้นนะเออ skin แบบผิวสุขภาพดีขึ้นอ่ะนึกออกไหมครับความขาวความดำเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์แต่คิดดูว่าจากกรรมพันธุ์ดำขนาดนี้มัน up มาได้เนี่ยถึงตอนเนี้ยนึกออกไหมครับคือถ้าเกิดเป็นคนจีนก็จะขาวใช่ไหมก็ขาวแบบมีออร่าขาวใสขาวตี๋แต่ผมคนไทยมีจีนนิดหน่อยพื้นผิวเป็นคนผิวโทนนี้โทนแบบสีแทนถูกไหมครับผิวสีแทนที่สุขภาพดีก็จะเป็นผิวสีแทนประมาณนี้อ่ะดูมือดูหน้านี่คือผิวสีแทนที่สุขภาพดีแต่นี่คือผิวสีแทนที่สุขภาพไม่ดีหมองหมองคล้ำคล้ำเห็นไหมครับถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักถูกวิธีนะผิวแบบนี้เลยเหมือนผมตอนนี้เลยถูกวิธีผิวดีด้วยหุ่นดีด้วย